สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับที่สิบนะครับเดือนมิถุนายนนะ วันนี้ก็เรียกว่าไม่มีเรื่องงามยามดีนะฮะ คิดอ่านประการใดทำสิ่งใดให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผมดูว่าช่วงนี้หลายคนนะครับมีความร้อนใจนะครับเรื่องของ เงินทองนะฮะ มีความกังวลใจนะครับเรื่องของความรักนะฮะ ความรักก็เกี่ยวนะเพื่อนรู้ว่าช่วงนี้คนแบบทุกข์ใจเรื่องความรักกันนะดาวศุกร์นะฮะยังโคจรอยู่ในตำแหน่งจะเรียกว่าโคจรทับนะฮะแต่โคจรประนะครับบางทีมัน มีความห่วงกังวลนะฮะมีความรู้สึกอึดอัดใจนะฮะโดยเฉพาะในช่วงวันนี้ ดาวพระจันทร์ คือดาวแห่งจิตใจความสบายใจนะฮะโคจรเป็นนิจคืออ่อนใจ น้อยใจนะครับดาวพระจันทร์คือจิตใจนะฮะ โคจรเหมือนกับแสงมันเบาลงมาเยอะนะฮะหรือว่าเป็นเรื่องของพลังงานของดาวนะครับมันหดหายไปเกินครึ่งนะฮะหรือครึ่งหนึ่งนะครับ มันก็เลยมีเรื่องใจมันน้อยเกินน้อยใจนะฮะหรือน้อยนะครับเป็นเรื่องครับ ช่วง สองสาม วันเนี้ย ระวังอารมณ์นะฮะมันจะมีเหตุให้ น้อยใจหดหู่ใจ เศร้าใจเออไม่สบายใจเนี่ยคือมันจะน้อยง่ายนะครับนี่คือสิ่งที่เราให้สังเกตตัวเองดีๆนะฮะถ้ารู้สึกว่าช่วงนี้เราเซนซิทีฟนะครับเป็นพิเศษ อ่ะเราอยู่ในอิทธิพลของตามสถิติของดาวแล้วนะฮะนั้นมันก็แก้ได้สิฮะเพราะเรารู้ดวงล่วงหน้าว่าเออช่วงนี้มันจะน้อยใจไม่สบายใจก็พยายามหนักแน่น พยายามหาอะไรที่แบบไม่คิดมากนะฮะไอ้น้อยใจไม่สบายใจเนี่ยมันคือการคิดมากนะฮะ บางคนมันก็ต้องคิดเนาะไม่งั้นมันแก้ไม่ได้คือเราคิดได้ถ้ามีปัญหานะถ้ามีปัญหาก็คิดก็แก้ไปนะฮะแต่ว่าอย่าทุกข์ใจในระหว่างที่คิดเกินนะเพราะงั้นเรามันมันอยู่ไม่ได้นะฮะถ้าเราจะต้องน้อยใจทุกเรื่องหรือเซนซิทีฟทุกเรื่องหรือว่าหดหู่ใจทุกเรื่องนะฮะมันอยู่ยากเนาะมันต้องหาวิธีทำไงให้มันฝืนอารมณ์ทำไงให้โอเคมัน ไปต่อได้ในขณะที่มันต้องแก้ปัญหานั้นๆนะฮะโอเคนะครับนี่สิ่งที่แนะนำเพราะว่า ในหลายคนช่วง สองสาม วันนี้จะน้อยนะฮะน้อยใจครับก็โอเค หาวิธีครับในการที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆนะฮะในช่วงนี้นะ ในช่วงนี้ฮะมันมีเรื่องคลิปนะครับนี่ฮะคุยกันคือวันหยุดนะฮะเมื่อวันเสาร์นะฮะที่ผ่านมาก็ลงคลิปเรื่อง ง่ายๆสั้นๆฮะยังแค่ขู่หรือใกล้ศึกเต็มขั้นนะฮะก็คุยเรื่องบ้านเมืองตอนนี้แหละนะว่าเออช่วงนี้นะเราเห็นข่าวนะครับทั้งเรานะฮะกับประเทศเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยก็มีปัญหานะครับอย่างที่เราเห็นกันแหละนะฮะ ก็จะมาเล่าว่า มันจะรุนแรงนะฮะเรียกว่าบางคนกลัวบางคนเขากลัวสงครามเต็มรูปแบบนะครับ จะแบบใส่กัน ยับเยินแค่ไหนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีผลต่อ เศรษฐกิจมีผลต่อชีวิตนะฮะหรือก็มีผลต่อ จิตใจยิ่งใครที่อยู่ชายแดนหรือในเขตนั้นแบบยิ่งหดหู่แล้วก็ยิ่งแบบ กลัวเนาะแล้วก็ กังวลหลายเรื่องนะฮะอะไรที่มันรู้สึกว่าไม่มีความปลอดภัยมันไม่มีความสุขนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องต่อแต่บอกก่อนเรื่องของเลขและสีมงคลครับมีตรงนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษครับคือ เลขหนึ่งนะฮะเลขต่อมาครับที่ใช้ดีพิเศษฮะคือเลขเจ็ดนะฮะหนึ่งเจ็ด เก้า สี่นะฮะ หนึ่งเจ็ดเก้าสี่นี่หนึ่งเก้าสี่เจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดสี่แล้วก็นะฮะแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือมักเลี่ยงๆนะฮะคือเลขสองนะฮะ ส่วนสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีชมพูนะฮะสีต่อมาคือสีเขียวนะฮะสีต่อมาคือสีแดงนะฮะสีสุดท้ายคือสีม่วงนะฮะ สีที่เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้นะครับใน ช่วงวันนี้นะฮะคือสีขาวนะครับสีเดียวนะครับแล้วก็ ถ้าใครต้องเลือกทิศทางซ้ายขวานะครับมีเลือกต้องเลือกเอ๊ะซ้ายขวาดีวันนี้เลือกขวา บนล่างดีเนาะเลือกบนนะฮะขวาด้านบนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทิศทางอะไรก็ตามที่เราจำเป็นต้องเลือกนะแต่ใครที่ไม่ได้มีเหตุการณ์ต้องเลือกก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่เล่าให้ฟังว่าถ้าจำเป็นต้องเลือกทิศทางก็ใช้ทิศทางขวาหรือถ้าจำเป็นต้องเลือกบนหรือล่าง ด้วยสถานการณ์ต่างๆก็ใช้ ด้านบนนะครับโอเคนะประมาณนี้นะฮะ มาดูที่หนึ่งนะฮะใน เรื่องคลิปนี้นะครับ เราเพราะว่าเราก็พูดถึงนะฮะว่าคลิปนี้จะบอกถึงเรื่องของมันจะเกิดสงครามใหญ่แค่ไหนหรือมันจะแค่ ประปรายหรืออาจจะแค่ขู่กันอะไรเงี้ยคือเหตุการณ์ต่างๆหรือจะเล่นสงครามประสาทกันนะหรือว่าจะเล่นสงคราม กดดันกันอะไรแล้วแต่นะฮะฉะนั้น ก็มาคุยกันนะฮะเพื่อนๆลองฟังได้ครับช่วงนี้นะฮะอะไรที่เราสามารถจะรู้ล่วงหน้าเราจะได้คาดการณ์ว่า <laughs> มงคลลงทุนไงฮะ นักลงทุน มันต้อง ตามข่าวตามงานดีๆเราจะดูว่าเออช่วงนี้จะ ลงทุนเต็มที่หรือจะชะลอไว้ก่อนนะฮะอะไรก็ตามนะเพราะว่ามันมีผลหมดแล้วนะครับทุกสงครามมีผลต่อ กายใจความเป็นอยู่ความรู้สึก หรือแม้แต่ความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของเงินต่างๆนะครับมันกระทบหมดนะฮะโอเคครับเราจะได้รู้เพื่อนๆลองฟังนี่ผมก็ ลงคลิปข้างล่างนี้นะฮะเอาไว้นะครับมันก็คุยกันคืนวันหยุดนะฮะมันก็สไตล์การคุยไปนั้น มันคงไม่ได้แบบเป็นข้อๆ เพื่อให้เรารู้แล้วฟังเป็นข้อๆเหมือนกับอ่านนิยสารนะฮะอันนี้มันเป็นการคุยเล่าไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะฮะลองเข้าไปฟังดู ได้นะฮะ ช่วงนี้ครับอย่างที่บอกว่า สังเกตไหมผมจะตัดผมใหม่นะฮะ มันเป็นเป็นเคล็ดนะมีคนถามตัดใหม่เลยฮะมีเคล็ดนะฮะดูดวงนะฮะว่า เออมันต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะฮะผมเลยเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเออโอเคการเปลี่ยนแปลงในสภาวะที่เรากำลังมีเคราะห์อ่าเราทำอะไรได้บ้างนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะฮะหนึ่งในนั้นคือเรื่องของการเปลี่ยนบางอย่างกับร่างกายนะฮะอ่าก็เลยใช้วิธีตัดผมใหม่นะครับ มีคนตัดมีเหตุผลไหมมีเหตุผลแหละนะฮะเรามาสายดวงเราก็เออใช้เกิดประโยชน์นะ ดวงดูดวงตัวส่วนตัวฮะมันมีเคราะห์นะครับ ก็เลยหาวิธีนะครับ ทำไงก็ได้ที่มันทำให้เออตามตำราว่ามีวิธีหนึ่งในวิธีนั้นนะฮะคือการเปลี่ยนบางอย่างของตัวเองนะฮะก็เลยอ่ะตัดผมดีกว่านะครับโอเคนะฮะก็ หน้าตาแปลกๆหน่อยนะฮะแล้วช่วงนี้ก็จะปล่อยๆผมหน่อยเพราะว่าเออมันก็รำคาญดีครับมันก็โล่งๆหัวดีไม่ใช่แล้วมันก็หัวโล่งๆดีตอนผมยาวมันก็อึดอัดหน่อยโอเคครับเผื่อใครจะใช้วิธีเดี๋ยวเออวันหลังจะเล่าให้ฟังว่า เอาไหมเอาไหมอืมใครที่อยากฟังนะฮะเขียนมาได้ ว่าเออบอกเคล็ดนะครับในเรื่องของช่วงที่เข้าเคราะห์เขามีทำอะไรได้บ้างนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวพูดถึงเคล็ดที่เข้าเคราะห์นะ ผมเพิ่งลงคลิปไปนะฮะเออเรื่องของ วิธีนะฮะเรื่องของคนดวงตกนะครับ เขามีอาการอย่างไรบ้างเขาเจออะไรบ้างหรือเขากำลังสัมผัสสิ่งใดบ้างนะฮะเนี่ยครับผมก็เลยเออมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าวิธีแก้เคล็ดเรื่องดวงตกนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็นะครับในช่วงนี้นะครับอย่างที่บอกว่าดาวพระจันทร์ ดาวพระจันทร์โคจรนะฮะในมุมของ โคจรเป็นนิดนะฮะมันโคจรมันทำให้ช่วงนี้เซนซิทีฟเพื่อนๆระวังคนรอบข้างช่วงนี้จะนอย อย่าแย่ คนใกล้ตัวอย่าอย่าเล่นเกินนะฮะคือบางทีเพื่อนมันนึกออกไหมเห็นเขาแบบเศร้าไม่สบายใจ เราก็อยากให้เขามีความรอยยิ้มมีความสุขก็เล่นแย่เผื่อเขาจะมีเสียงหัวเราะ คนบางคนไม่สนุกนะเพื่อน บางคนก็มีนะ คือมันแย่มาเล่นให้เพื่อให้มีรอยยิ้มเนี่ยบางคนก็ไม่ไม่ยิ้มด้วยนะฮะเขาไม่สนุกด้วยฮะมันก็กลายเป็นว่าทะเลาะไปใหญ่นะฮะเออฉะนั้นช่วงนี้ระวังคำพูดคำจา ระวัง การที่จะคุยนำเสนออะไรกับใครนะฮะหรือเอาความเศร้ากังวลหรือความทุกข์ไปเล่าให้คนที่กำลังชีวิตกำลังแย่ๆอยู่นะฮะฉะนั้นต้องระวังนะครับเขาช่วงนี้คนหลายคนรอบข้าง ค่อนข้างเซนซิทีฟเยอะ ฉะนั้นให้กำลังใจเยอะนะฮะกับคนรอบข้างเราไม่รู้หรอกว่าใครดวงตกหรือเปล่าแต่เราพยายาม เป็นพลังงานบวกให้กับคนรอบข้างนะครับวิธีที่จะ ปฏิบัติครับในช่วงนี้นะฮะก็แนะนำว่า ช่วงนี้พยายามให้กำลังใจคนรอบข้างเยอะนะฮะแล้วก็พยายามอย่าเล่นเยอะนะฮะบางคนขี้เล่นนะฮะเล่นไปเรื่อยเลยนะครับ บางคนบางช่วงที่เขาดวงดีๆหรือว่าเขาอารมณ์ดีเขาก็สนุกนะฮะแต่ว่า ช่วงที่เขาดวงไม่ค่อยดีซึ่งตอนนี้ จังหวะดาวของการ sensitive มันแรงมากฉะนั้น ถ้าเราไปเจอคนที่เขา sensitive แล้วเราไปเล่นสนุกสนานกายเขามีรอยยิ้ม บางทีมันทะเลาะกันนะครับมันก็เตือนไว้นิดนะครับแล้วก็ช่วงนี้ดาวพระจันทร์โคจร sensitive ดวงตกหรือก็เรียกว่าจิตตกนะฮะพยายามนอกจากให้กำลังใจแล้วเราคอยสังเกตดีๆถ้าคนรอบข้างเราเออช่วงนี้มันอาการแปลกๆนะพูดภาษาแปลกๆนะ หรือว่าประโยคความหมายแปลกๆนะ พยายามอยู่ข้างๆเขานะ แต่ไม่ต้องซักถามนะเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมทำหน้าอย่างนั้นมันต้องมีอะไรหรือเปล่าบอกฉันมา เครียดใหญ่เลยนะฮะคนคนบางคนก็ไม่ชอบคำถามเยอะๆนะฮะ ถามนี่ถามครั้งสองครั้งอารมณ์เสียหรือว่าถามครั้งสองครั้งแล้วจิตตกนะฉะนั้น ช่วยพยายามเป็นเพื่อนเขาแล้วกันนะอืมก็ คงแนะนำได้เท่านี้เนาะ เพราะว่าเห็นดาวแล้วรู้สึกว่าโอ้โหคนเซนซิทีฟจะมีอาการอะไรบ้างแล้วต้องทำอย่างไรบ้างเพื่อนลองนำไปประยุกต์เข้ากับตัวเราแล้วก็ ไว้ดูแลคนรอบข้างในช่วงนี้เป็นพิเศษนะครับให้กำลังใจกันแล้วกันนะโอเคครับขอบคุณนะฮะสุดแต้งขอบคุณเพื่อนที่เข้ามา รับชมนะฮะขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาทั้งคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์ตามสะดวกครับพูดเสมอว่าพื้นที่เป็นพื้นพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยช่องเราเป็นช่องเหมือนกับห้องนั่งเล่นเนาะ จะฟังจะเล่นจะคุยจะไปอ่านคอมเมนต์ อะไรของใครก็จะตอบคุยกันเองก็ตามสะดวกเลยฮะแล้วเดี๋ยวก็ผ่านๆไปนะฮะคุยนิดนึงแล้วก็ไปนะครับโอเคนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณที่เข้ามา support ขอบคุณที่มาเป็น member นะครับ ขอให้โชคดีดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวกรกฎครับสิงห์กันฮะเริ่มที่กรกฎครับวันนี้กิจกรรมต่างคนกรกฎครับเป็นจังหวะดาวที่เด่นนะครับในเรื่องของการทำงานนะครับจึงงานมันก็ เข้าแล้วก็ยุ่งแล้วก็เยอะตามปกติเนาะเพียงแต่ว่าเรารับมือได้ดีขึ้นแล้วก็ มีวิธีจัดการกับปัญหาได้ไวขึ้นนะฮะ ฉะนั้นวันนี้นะครับผมเลยดูว่าโอเคงานมันก็เยอะยุ่งๆแล้วก็คนจะสร้างปัญหานะครับเพื่อนๆเตรียมการนิดหนึ่งว่า อาจจะมี อารมณ์หงุดหงิดเกี่ยวกับคนนะครับรับมือคนดีๆนะฮะ แล้วก็การเดินทางถ้าช่วงนี้ต้องมีการเดินทาง มันจะมีเหตุให้เปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นตารางนัดตารางงานหรือเวลาในการนัดหมายอะไรอยู่บ้างครับหรือว่าให้เตรียมความพร้อมแล้วกันนะครับคือมันจะมีอะไรที่ ขลุกขลักนะฮะในเรื่องการเดินทางหรือการนัดหมายอยู่บ้างนะฮะข้อดีในช่วงนี้คือผลลัพธ์ต่างๆของงานที่ทำ ช่วงนี้ก็ถือว่าน่าพอใจนะฮะระวังเรื่องคนแล้วกันเนาะ คนที่ทำให้เราวุ่นวายนะครับต่อมาเรื่องของการเงิน ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายปรับฉับพลันค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่อยู่ก็โผล่เข้ามาก็มีฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะบางทีเราอาจจะคาดการณ์ไม่ได้อยู่โผล่มายังไงฉะนั้นถ้าต้องดูแลหรือระวังจริงก็คือเรื่องการหมุนเงินแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับมันมีดาวเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญสำเร็จมีดาวเกี่ยวข้องเรื่องการจัดการเรื่องการเงินได้เรียบร้อยเป็นอย่างดีแล้วก็มีรายจ่าย ช่วงนี้เพื่อนๆต้องระวังนะฮะรายจ่ายฉับพลันมีเข้ามาด้วย และรายจ่ายที่เราไม่ได้คาดการไว้มันก็มีเข้ามาด้วยนะครับมันดีที่มันตัวเลขไม่ได้สูงนักนะฮะแต่ให้รู้ก่อนเอออยู่ๆไม่คิดว่าจะซื้อซื้อเฉยเลยนะฮะอยู่ก็มีรายจ่ายปุบปับฉับพลันเข้ามาเฉยเลยนะฮะก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าเออมันหมุนเงินได้ก็สบายใจตรงนี้นะฮะ ระวังให้คนกู้หยิบยืมอันตรายนะช่วงนี้แล้วก็ต่อมา หรือซื้อของระวังได้ของที่มีตำหนิฮะ เรื่องของความรักนะฮะทั้งโสดและไม่โสดความรักระยะเนี้ย เป็นช่วงที่ อารมณ์มันจะแปรปรวนนิดนึงนะฮะฉะนั้นมันจะมีเรื่องน้อยใจมีเรื่องไม่สบายใจช่วงนี้พยายามรักษาอารมณ์นิ่งๆให้ดีเพราะว่าดาวพระจันทร์ดาวประจำตัวโคจรเป็นนิจนะฮะ ช่วงนี้มีเรื่องน้อยน้อยใจบางอย่างเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นต้องหนักแน่นมั่นคงแล้วก็อย่าถือสาความมากปล่อยๆผ่านๆบ้างนะฮะเดี๋ยวก็หมดวันละนะครับต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายฮะระยะนี้ระวังเรื่องของน้ำหนักตัวเพิ่มนะครับ วิงเวียนศีรษะแล้วก็ไม่ค่อยสบายสบายตัวครับ save save ร่างกายบ้างฮะนอนให้พอ ท่านนี่อยู่ใน วัยสวนะครับช่วงนี้โรคประจำตัวครับใครที่มีโรคประจำตัวช่วงนี้อะไรก็ตามมันปะทุ กำเริบเสบสารขึ้นมาได้นะฮะฉะนั้นถ้าเราแพ้อาหารหรือว่าทำอะไรแล้วเราจะป่วยเนี่ยคือเนี่ยต้องระวังนะครับ ต่อมาเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ ดวงเด่นนะ เพื่อนๆจะเห็นพัฒนาการของเขาโตขึ้นนะครับหรือความคิดความอ่านจะมีโลกส่วนตัวสูงขึ้นแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่เพิ่มขึ้นนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ก็โดยรวมนะฮะก็คอยเป็นกำลังใจคอยเป็นกองหลังเป็นเบื้องหลังเขานะฮะโอเคนะครับ แล้วก็เลี่ยง อารมณ์ที่ขุ่นมัวนะฮะระหว่างกันนิดนึงนะแล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าแต่งหน้าแนวเข้มได้นะครับหรือว่าแนวธรรมชาติได้นะฮะ ต่อมาครับชาวราศีสิงห์ กิจกรรมช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ ดวงช่วงนี้มีเรื่องจุกจิกนะครับเรื่องน่าวุ่นวายน่ากังวลใจเล็กน้อยนะครับฉะนั้นราศีสิงห์ถ้าต้องเตือนก็ให้ระมัดระวังเนี่ยเรื่องของคนนะครับหนึ่งจะสร้างปัญหาสองดาวอังคารโคจรทับอังคารคือดาวแห่ง สงครามนะฮะหรือว่าง่ายๆคือ มันจะเพิ่มกิจกรรมอะไรนอกเหนือจากที่เราคาดการไว้เข้ามาในช่วงด้วยนะครับ ฉะนั้น ระยะนี้ให้ระวังเรื่องของงานแทรกงานด่วน ระวังงานที่ทำอยู่อยู่ๆก็มี อุปสรรคมีปัญหาแบบคาดการไม่ได้นะฮะแล้วสิ่งที่คาดการไม่ได้มันจะเป็นเรื่องของงานที่เพิ่มเข้ามานะครับนี่ต้องระวังการเจรจาติดต่อต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน การทำงานเชิงรุก ช่วงนี้ถือว่าดีนะฮะช่วงนี้ใช้วาจาเด่น ใช้การยื่นเอกสารเด่นใช้เรื่องของการทำงาน ในเรื่องที่เรา อยากจะ อยากทำส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับหรืออยากจะหยิบจับขยับขยาย ในฝีมือและศักยภาพตัวเองก็ออกมาทำให้เต็มที่นะครับผมได้ดูว่าช่วงนี้พยายามทำงานให้หลากหลายอย่าง แล้วก็จบกับปัญหาบางอย่างให้ให้ไวนะครับเพราะว่าเดี๋ยว มีงานด่วนๆเข้ามาอีกนะฮะมันก็จะได้ไม่ต้องกังวลมากนะครับ ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับเรียนนี้ระวังปวดหัวร้อนในเจ็บคอ ท่านในวัยซอครับอาการปวดหลังคอบ่าไหล่กรดไหลย้อน เรื่องเงินทองช่วงนี้ดาวพุธดาวการเงินยังโคจรเด่นอยู่นะฮะข้อเด่นไม่ใช่ไม่ใช่คือเงินรวยเพียงแต่ว่า เป็นช่วงที่มีปัญหาเรื่องเงินก็จะหมุนได้ มีไอเดียในการแก้ปัญหาเรื่องของเงินทอง มีวิธีนะครับในอาจจะลองผิดลองถูกเรื่องของเงินทองแล้ว พอจะ แก้ไขสถานการณ์ต่างๆหรือบางทีก็เรียกรูปหน้าปากจมูกนะฮะในช่วงนี้ได้นะครับจังหวะดาวในช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องคน มีโอกาสเจอคนที่ทำให้เราอารมณ์เสียหงุดหงิดหรือไม่สบายใจเล็กๆน้อยๆฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องคนเป็นพิเศษนะครับผมก็ห่วงเรื่องนี้แหละ แล้วก็เรื่องของความรักคนที่โสด ช่วงนี้ดวงเด่นนะฮะฉะนั้นถ้าโสดและชอบใครฮะช่วงนี้คุยได้นะครับดาวความรัก ดาวเสน่ห์ยังดีอยู่นะครับคือไม่ใช่คุยแล้วต้องแบบ ตอบรับ หรือว่าต้องสัญญาณบวกมากๆอะไรมากบางทีมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฉะนั้นช่วงนี้คนที่โสดก็ค่อยๆคุยไปนะฮะโสดคนที่ไม่คุยแฟนและดาวความรักช่วงนี้เด่นนะฮะมีอะไรพึ่งพาอาศัยไว้วานให้ช่วยมีเรื่องอะไรที่แบบต้องเคลียร์ต้องแก้หรือต้องรีบจัดการนะฮะก็สำเร็จได้โดยไวนะฮะมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ช่วงนี้นะ ถ้าเรามีเรื่องกังวลอยากให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือได้อยู่นะครับแต่ความรักทั้งโสดและไม่โสดช่วงนี้พยายามนิดนึงคือระวังการใช้อารมณ์ ช่วงนี้ดาววาจาเราเด่นฮะก็แถมชอบสอนชอบสั่งหรือมีเหตุผลมีหลักการเยอะ บางทีความรัก ถ้าใช้เหตุผลและหลักการมากเกินนะฮะมันก็ มีอุปสรรคนะหรือมีปัญหาระหว่างได้นะครับฉะนั้นก็ ความรุ่มรวยนะครับมีอะไรก็รุ่มรวยนะฮะให้อภัยรุ่มรวยไปเรื่อยๆก่อนนะครับในช่วงนี้นะเพราะว่าเราไม่สามารถจะรับมือเลยหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันมากเกินนะฮะโอเคนะครับ เราต้องแก้งานเรื่องแล้วก็เรื่องของเงินทองให้มันเรียบร้อยก่อนนะฮะต่อมาครับแต่สุขภาพร่างกายแค่ระวังเรื่องของความดันไมเกรนฮะอย่าลืมต้องอย่าลืมท่านในวัยสวมีดวงเจ็บและเจ็บตัวเล็กน้อยแล้วก็โรคประจำตัวครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้คือกำลังใจเรา ช่วยเหลือทำให้เรามีความสุขแล้วอย่างน้อยเป็นพลังใจให้เราเป็นอย่างดีฮะเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าแต่งหน้าแนวจัดเต็มหรือว่าแต่งหน้าแนวน่ารักน่ารักดูสดใสได้นะครับต่อมาราศีกันกิจกรรมภารกิจต่างๆดาวการงานเด่น การเคลียร์ปัญหาเด่นผู้ใหญ่เมตตา มีอะไรก็ปรึกษาหรือกับผู้ใหญ่คนที่เรารักเคารพและศรัทธาได้นะฮะ จังหวะดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำรายได้พิเศษดีจังหวะดาวเกี่ยวข้องกับการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญได้ อะไรที่แบบกังวลทุกข์หรือไม่สบายใจหรือมีเรื่องเดือดร้อนนะฮะสิ่งใดก็ตามก็จะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลานี่ผมนึกถึงอย่างครับเพื่อนว่าถ้าเป็นไปได้ครับระยะนี้ให้หาเวลา หนึ่งคือรีบเคลียร์ปัญหาต่างๆนานาให้จบโดยไว ถ้าจะเป็นเรื่องงานเรื่องงานส่วนตัวหรือเรื่องครอบครัวนะฮะ บางอย่าง จบหรือตัดสินใจ ให้มันชัดเจนได้ก็รีบดีเพราะว่าก็ดีเพราะว่าบางที อะไรที่เป็นคาราคาซัง แล้วมันหลายเรื่องหลายคาราคาซังนี่บางที มันก็มีโอกาสที่จะตัดสินใจแต่เรื่องผิดพลาดได้นะฮะฉะนั้นบางอย่างจะจบจะคัดจะ เคลียร์หรือจะตัดสินใจให้มันชัดเจนมาเลยนะครับมันก็จะได้ เอาเวลาหรือเอา สมองนะไปเคลียร์เรื่องอื่นเนาะฉะนั้นช่วงนี้อะไรก็ตามที่เป็นปัญหาเพื่อนๆรีบจบให้ไวนะฮะต่อมาเรื่องของเงินทองเนาะช่วงนี้ค่าใช้จ่าย หลักๆมันเป็นเรื่องของ หนี้สินนะฮะเรื่องครอบครัวนะครับแล้วก็มี รายจ่ายจุกจิกนะฮะช่วงนี้เข้ามาด้วยฉะนั้นถ้าต้องห่วงก็คือเรื่องของรายจ่ายนะฮะที่มันค่อนข้างจะ มาทุกรูปแบบนะครับมาทุกมิติเพราะว่าดาวการเงินของเราคือดาวพระศุกร์ โคจรอยู่ในตำแหน่งเรื่องของเรือนภพมรณะนะครับฉะนั้นมันเหมือนกับเติมไม่เต็มนะฮะขยันแค่ไหนบางทีรายจ่ายมันก็ มาสูงเท่ากับรายรับที่เรา เพิ่มขึ้นมานะฮะโอ้โหมันก็เอาเรื่องกันนะเอ้ยโอเคนะครับเรารู้ล่วงหน้าจะได้ป้องกันและแก้ไขได้นะฮะ ต่อมาเรื่องของ ดาวเกี่ยวกับความรักนะฮะคนโสดช่วงนี้ก็ ชอบใครช่วงนี้ก็ระมัดระวังไว้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งรีบร้อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับในช่วงวันนี้นะ ส่วนคนที่คุยแฟนแล้วช่วยดาวความรักผมมองว่า เอ่อเรียกว่าเลี่ยงการทะเลาะแล้วกันเนาะเพราะว่าดาวศุกร์โคจรมรณะเนี่ย มันก็มีหลายนัยยะคือความรักมันแห้งเหี่ยวนะครับหรือว่าความรักมันรู้สึกกังวลความรักมัน ไม่ค่อยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นไม่ต้องโฟกัสเรื่องความรัก ไปโฟกัสเรื่องเงินไปโฟกัสเรื่องงานนะฮะแล้วก็ถ้ามีหน้าที่ต้องเอาอกเอาใจใส่หรือว่าดูแลคนใกล้ตัวก็โอเคก็ทำตามหน้าที่ความรับผิดชอบไปนะฮะ ต่อมาสุขภาพร่างกายช่วงนี้ระวังปวดหัวร้อนในเจ็บคอให้ในวัยโซครับ ปวดหลังคอบ่าไหล่ระวังกรดไหลย้อนนะครับโอเคนะ แล้วก็มุมดาวระยะนี้ ที่เห็นอย่างหนึ่งคือ มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องคนนะฮะช่วงนี้จะมีคนทำให้เราอารมณ์เสียเล็กๆน้อยๆแล้วก็มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายระวังเป็นหวัดเป็นไข้ ภูมิแพ้นะครับหรือว่ามีเสมหะมีน้ำมูกนะครับ คือหวัดนั่นแหละนะฮะเป็นไข้ต้องระมัดระวัง ท่านที่ในวัยสวครับโรคประจำตัวช่วงนี้มันกำเริบเสบสารทำให้เราป่วยขึ้นมาได้นะฮะแล้วก็ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนี่คือช่วงนี้นะครับ ระวังน้องป่วยไม่สบายนะฮะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเราเนาะ แล้วก็มีความกังวลใจเล็กๆน้อยๆนะครับในระยะนี้ก็ดูแลหรือใกล้ชิดนิดนะครับคอยสังเกตดีๆบางทีเราจะดูแลแล้วก็แก้ปัญหาได้ทันนะไม่ว่าจะเป็น ป่วยกายหรือป่วยใจนะครับฉะนั้นช่วงนี้ต้องให้เวลาให้เวลากับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับให้มีประสิทธิภาพในการอยู่ร่วมกันให้มากยิ่งขึ้นนะฮะ ต่อมาเรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสดใสใบหน้าสดใสไว้นะฮะช่วงนี้ ร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีฮะช่วงนี้ต้องสดใสเอาไว้อันดับแรกเลยนะครับโชคดีเข้าสุขนะครับในวันนี้โชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ